จังสิได้ผัวฝรั่ง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสตาร์ก็จะมา reaction นะคะทำยังไงถึงจะได้ผัวฝรั่งนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ คลิปพี่เขานะคะเขาเป็นภรรยาฝรั่งคนหนึ่งนะคะ หมายถึงว่า เป็นคนไทยเป็นสาวไทยนะคะ ที่ได้สามีเป็นฝรั่งนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ เขาจะมาบอกเล่าเรานะคะว่าเขาทำยังไงเขาถึงได้สามีที่เป็นฝรั่งนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ให้พ่ออีแม่ อยากไปพัทยา อยากไปหาดป่าตอง ไปดมดมมองมอง หาฝรั่งแก่แก่ บ่ได้ไปขายตัวไปหาผัวเด้อแม่ เกิดมาทุกข์ยากแท้ อยากได้ผัวฝรั่ง
แหมร้องเพลงเพราะซะด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะนะคะ แฟนๆทุกคนใน Star UK Podcast นะคะ เดี๋ยว Star ก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ในช่องคำอธิบายนะคะ ตามไปดูคลิปเต็มๆ คลิปต้นฉบับได้นะคะ ที่เฮ็ดจังไดได้ผัวฝรั่งนะคะเฮ็ดจังไดจังสิได้ผัวฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาบอกวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปฟังกันค่ะ
รัง อยากนั่งเป็นคุณนาย เกิดมาคนผู้หายบ่ถืกตาชายไทย โตแต่จอยดำดำ
พี่เขาคงจะหมายถึงว่าคนตัวผอมๆดำๆนะคะ อาจจะไม่ใช่ถูกตาชายไทยนะคะ เพราะฉะนั้นหาผัวฝรั่งดีกว่านะคะ อันนี้ ที่สตาร์เข้าใจนะ น่าจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อค่ะ
จังไดจะเสกผัวฝรั่งมาฟังกันเลยจ้า
เตรียมไปฟังกันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ nicetoseeyou ผัวฝรั่งมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาเว้าหยังมื้อนี้มาอีหยังมื้อนี้มาพำเพ้อเพ้อพบอีหยังว่าติมื้อนี้ก็ตามที่บอกเลยเจ้ยจ้ะเฮ็ดจังได จังสิได้ผัวฝรั่งนะพี่น้องเนาะข้อยบอกแล้วว่าการอยากได้ผัวฝรั่งอันดับแรกเลยพี่น้อง บุญและวาสนา
ต้องฟังไว้นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะสตาร์ก็เชื่ออย่างนั้นบุญและ
คันอันอันคำถามนี่ตอบขวานผ่าซากแม่นบ่ คืออันดับแรกแหละบุญและวาสนาสองความอยากได้ของตาเฮาพี่น้อง
วาสนา ความอยากได้ด้วยนะคะ อยากได้ผัวฝรั่งต้องได้ อันนี้บางคนก็ไม่ได้อยากได้แต่ดันกลับมาได้นะ
ผู้ชายไทยบ่เอา เพราะฉะนั้นมีแต่ฝรั่งเท่านั้นล่ะสิเอามึงขี้ลายๆดำๆโอเค ผู้ใหญ่บูลลี่หน้าตาแต่เฮามาแล้วป้อนป้อนแต่เฮามาแล้วว่าแต่เฮาบ่ได้แท้ผัวไทยโอเคข้อยก็ความมุ่งมั่นความใฝ่ฝันของข้อยก็คือผัวฝรั่งเพราะว่าหยังพี่น้อง คือข้อยเคยเห็นเมียฝรั่งคนหนึ่งตอนนั้นข้อยจำบ่ได้แล้วนะประมาณสิบขวบมั้งค่ะถ้าข้อยจำบ่ผิดผัวฝรั่งแล้วเลาก็ไปซื้อเรือนซื้อซานซื้อบ้านซื้อที่ดินอยู่ในหมู่บ้านข้อย ตอนนั้นข้อยก็เลย
Writing's not that easy.
คือประมาณว่าเออ มีเคยเคยอาจจะแบบตอนอายุยังน้อยอยู่แล้วก็เจอคนที่เขามีสามีฝรั่งหรือว่ามีผัวฝรั่งแล้วก็แบบสร้างบ้านหลังใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เขาอยากได้ผัวฝรั่งด้วยหรือเปล่าหรือว่าสังคมที่เขาอยู่สิ่งแวดล้อมที่สิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่มันทำให้ความรู้สึกว่าเออถ้ามีผัวฝรั่งแล้วคือรวยคือมีเงินเยอะคือซื้อบ้านได้หลังใหญ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะอันนี้ที่สตาร์เข้าใจนะก็เดี๋ยวไปฟังกันต่อเนาะว่าเขาว่ายังไงต่อ
ฝรั่งโตเป็นๆพี่น้องเอ้ยย่างมากับเมียเมียไทย โอ้ยเขาคืองาม เขาคือผู้โก้ผู้งามราศีจับแท้ว่าบัดเทื่อนี้นี่เห็นบ่มึงอะต้องได้ผัวฝรั่งอย่างเขานี่มันจั่งได้จั่งรวยจั่งมีจั่งซี้ข้อยก็เลยเหมือนกับว่าปิ๊งขึ้นมาไอเดียว่าการได้ผัวฝรั่งคือสิทำให้ข้อย
อืม การที่มีผัวฝรั่งพอไปพอเราไปเห็นคนอื่นก่อนอย่างเงี้ยพอเหมือนคนอื่นเราไม่ได้เห็นหรอกคือแบบเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วพอมาเห็นแล้วเขาบอกเออคนเนี้ยได้ผัวรวยได้ฝรั่งรวยก็อย่าแบบเหมือนเปรียบเทียบถ้าได้ก็ต้องได้รวยได้รวยแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะในความรู้สึกสตาร์ก็เลยแบบเหมือนโดยเฉพาะนะคนในประเทศไทยบาง บางที่นะคะก็จะแบบว่าผลักดันให้ลูกมีผัวฝรั่งเพื่อที่จะได้มีเงินเยอะๆอะไรเงี้ยในความเข้าใจหลายคนนะในสมัยก่อนอาจจะใช่แต่ตอนนี้คือมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าการมีผัวฝรั่งมันก็ไม่ได้แบบรวยทุกคนไง
ฝรั่งตอนนั้นความมุ่งมั่นข้อยก็โอ้เฮ็ดให้ข้อยสิกล้าไปหาเฮ็ดงานอยู่พัทยาน้องามก็บ่งาม
อืม
อิหยังประมาณนั้นแหละในความรู้สึกข้อยอะนะบัดเทื่อนี้ข้อยก็เลยเอ่อตอนข้อยเข้ากรุงเทพใหม่ๆมันคนมันมีคนมาแจกใบปลิวบอกว่าจ่ายเงินหมื่นห้าได้แท้ผัวฝรั่งได้แท้แน่นอนจั่งซี้นะข้อยก็อ่านไปเปอ
มีอย่างนี้ด้วยมีประกาศหาแบบหาคู่ฝรั่งแบบว่าโฆษณาทางใบปลิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพิ่งเคยรู้เหมือนกันแต่เคยได้ยินนะมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเขาก็อยู่ในสวนยุโรปเขาก็บอกว่า เขาก็ใช้ บริษัทจัดหาคู่นะคะเพื่อที่จะได้สามีฝรั่งมาแต่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดก็ต้องแยกทางกันแล้วก็พอผลสุดท้ายก็มาเจอคนใหม่อะไรเงี้ยก็ก็ดีไปคือคือคนที่เขาเจออาจจะแบบอายุห่างกันมากหรือว่าอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่อาจจะแบบไม่ได้รักกันอะไรอย่างเงี้ย เนาะตอนตอนแรกที่เจอ
เลยนั่งรถเมล์ไปพี่น้องไปหาอั่นบริษัทนั้นเอารูปไปให้ก็รูปก็รูปถ่ายประมาณสี่ห้ารูปแหละ แล้วตอนนั้นเหมือนข้อยบ่มีอีเมลแล้วข้อยก็บ่มีเบอร์มือถือส่วนตัวตอนนั้นนะ ก็มันมีแล้วล่ะตอนนั้นหมายถึงว่ามือถือน่ะมันมีแหละแต่ว่าข้อยน่ะบ่มีข้อยก็ให้เบอร์ที่ทำงานเก่าไว้ก็คือเบอร์ร้านไว้อืม ก็บ่เห็นว่าเขาสิโทรมาจั่งใดข้อยก็เออมันคือสิบ่
อืม
คือสิบ่ได้แล้วเนาะอืมพอบ่ได้ก็ยังว่าก็เก็บความฝันนั้นมาอีกอ่า ตรงนี้ผ่านไปบริษัทจัดหาคู่ก็บ่ได้ว่าซั้นนี่ก็เก็บความฝันมาจนแบบ มารู้ว่าต้องเล่นในเว็บไซต์ ต้องเล่นในเว็บ
อืม การหาผัวฝรั่งนะคะ ทุกคนมันหาได้หลายแบบหลายช่องทางมากๆนะคะ ตอนที่เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าประสบการณ์ของสตาร์ในการมีผัวฝรั่งนะคะ วันนี้เอาประสบการณ์ของคนอื่นไปก่อนนะคะ วันนี้จะมาบอกว่า จริงๆแล้วผัวฝรั่งมันมาจากหลายที่หลายช่องทางมากเลยนะคะ สมัยก่อนนานแล้วนะคะ ก็จะมีบริษัทจัดหาคู่นะคะ ที่เป็นบริษัทเลยหรือว่าเป็นเว็บไซต์นู่นนี่นั่นหรือว่าหาจากคนที่แบบรู้จักอะไรอย่างเงี้ย นัดแนะกันแล้วก็แนะนำให้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง แล้วก็ที่รู้จักกันมากๆเลยก็คือ dating ออนไลน์หรือว่าเว็บไซต์ chatting แชทหาคู่นะคะ หลายๆที่ก็จะบอกว่าอ๋อแชทเข้าไปแชทเพื่อเรียนภาษาแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ก็เข้าไปหาคู่นั่นแหละนะคะ เป็นประสบการณ์เคยประสบมาจากการแบบผ่านเว็บไซต์แชทหาคู่แต่ไม่เคยเจอคู่ทางเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าเรื่องราวการพบเจอเนื้อคู่ของเรานะคะ แต่ว่า หลายคนก็มาเรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็เจอสามีแต่งงานมีลูกนะคะ บางคนก็เจอที่บริษัทจัดหาคู่ แล้วก็อยู่รอดก็มีอยู่กันยืดยาวก็มี บางคนก็อยู่ไม่รอด แล้วก็เลิกลากันไป ก็มีเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการหาสามีฝรั่งหรือว่าหาเมียฝรั่งนะคะ มันก็ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่าย แต่ถามว่ายากเกินความสามารถไหมมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะคะ ถ้าคุณมีความพยายามพอ ทีเนี้ยการที่ มุมมองสักคนสมัยก่อนก็จะบอกว่า อ๋อ ถ้าไปทำงานพัทยาไปภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เจอฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย คือ เอาง่ายๆเลยถ้าแบบถ้ามองมองถึงว่าเออไปทำงานพัทยาทุกคนก็จะต้องแบบ คิดแล้วละว่าต้องเออทำงานบาร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วทำงานทุกที่มันจะมีหลายๆงานมากเลยนะคะ แล้วก็ การที่ทำงานบาร์อาจจะได้ผัวฝรั่งเร็วหรืออาจจะได้ผัวฝรั่งไม่ได้แบบเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะเพราะว่าไม่เคยประสบมีประสบการณ์ตรงนี้นะคะ แต่ทีเนี้ย ก็มีเพื่อนแหละที่แบบว่ารู้จักกันแล้วก็พูดปากต่อปากต่อปากนะคะ แล้วก็ได้ยินมาก็ค่อนข้างเยอะว่าผู้หญิงบาร์เป็นคนยังไง แล้วก็ stereotype ของฝรั่งที่เป็นผู้ชายฝรั่งมองผู้หญิงบาร์เป็นคนยังไงอย่างเงี้ยเราก็แบบได้เออผ่านหูมาบ้างแล้วเราก็เริ่มแบบเริ่มรู้แล้วการที่เราแบบว่า เหมือนเราอยู่ใน area ที่ ที่คนที่เขาทำงานเพื่อที่จะหาเงินจากฝรั่ง support สนุนสนับสนุนครอบครัวเนาะมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อบางคนเขาก็ไม่ได้อยากได้ฝรั่งแต่เขาแค่อยากได้เงินอะไรประมาณนี้ซึ่งนี่ก็คือเรื่องเล่าของเมียฝรั่งวันนี้นะคะเดี๋ยววันหลังสตาร์จะมาเล่าให้ละเอียดยิบกว่านี้อีกนะคะวันนี้ก็ยังไงกันนะคะก็ต้องขอบคุณคลิปเสียงนะคะจากช่อง nicetoseeyou ผัวฝรั่งนะคะเดี๋ยวสตาร์จะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างในช่องคำอธิบายนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากไปดูคลิปพี่เขาคลิปเต็มๆนะคะมีหลายคลิปมากเลยนะคะพูดถึงเรื่องเมียฝรั่งนะคะอยากให้ทุกคนลองไปติดตามให้กำลังใจดูนะคะวันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้วนะคะกับ Star UK podcast เรามาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะมาดูกันว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ